สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตา ลัคนาราศีธนู เดือนมิถุนายน ไปจนตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับปีนี้ก็เป็นปีทองอีกปีของชาวลัคนาราศีธนูครับ ทั้งนี้เพราะดาวที่โคจรในจักรราศีตลอดทั้งปี ตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ด้านการเงินการงานโชคลาภและด้านคู่ครองความรักจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่งผลดีทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่ดีเป็นอย่างมาก อุปสรรคและปัญหาพอมีอยู่บ้างแต่ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยและผ่านไปได้ด้วยดี อีกทั้งดาวใหญ่ทั้งสี่ดวงก็โคจรสถิตภพที่ดี มีตำแหน่งดาวที่ดี มีทิศทางที่ให้คุณแก่เจ้าชะตาสำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูตลอดปีนี้ จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไร เชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวเสาร์โคจรสถิตภพสหัชชะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมกลางปี ระยะนี้สภาวะด้านการเงินยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง โชคลาภด้านธุรกิจการเงินมักมีอยู่อย่างเสมอเสมอ เจ้าชะตายังคงใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของตนเองหาเงินได้อย่างคล่องแคล่ว และมองหาลู่ทางด้านการหาเงินได้เป็นอย่างดี อำนาจบารมีและเครดิตด้านการเงินจะเป็นที่เชื่อถือของผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไป ส่งผลให้มีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ระยะนี้การลงทุนด้านธุรกิจการเงินถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุนกับมิตรสหายพี่น้องจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี อีกทั้งมิตรสหายบุตรบริวารคู่ครองคนรักและเพศตรงข้ามจะนำโชคลาภและลู่ทางการหาเงินมาให้อยู่อย่างเสมอๆ สำหรับธุรกิจด้านการหมุนเงินระยะนี้จะสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินให้เป็นอย่างมาก ช่วงนี้การลงทุนด้านธุรกิจการเงินถ้าตัดสินใจอย่างเฉียบขาดตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนการลงทุนธุรกิจด้านการเงินจะดำเนินไปได้ด้วยดีและมักมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่เสมอๆ ปัจจัยภายนอกที่ทำให้กระแสเงินสะดุดลงก็อาจจะมีอยู่บ้างแต่ก็เป็นชั่วครั้งชั่วคราว และผ่านปัญหายุ่งยากไปได้ด้วยดี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมตลอดกลางปีนี้ด้านการเงินจะอยู่ในสภาวะที่เจริญรุ่งเรืองมั่นคงถาวรอย่างต่อเนื่องสรุปด้านการเงินช่วงกลางปีโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สภาวะด้านการเงินยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง ด้านการเงินจะดีขึ้นกว่าช่วงกลางปี ช่วงนี้จะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ที่มาจากธุรกิจด้านการงานและจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการลงทุนธุรกิจด้านการเงินในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมโชคลาภจากธุรกิจด้านการเงินและรายได้ด้านการเงินจะมีเข้ามาอย่างไม่ขาดไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจด้านการเงินใดๆก็มักจะโชคดีประสบผลสำเร็จดังหวังถึงจะเหน็ดเหนื่อยและมีอุปสรรคปัญหาด้านการเงินอยู่บ้างแต่ก็จะส่งผลดีสร้างผลประโยชน์ด้านการเงินอย่างคุ้มค่าในภายหลังสรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีธนูช่วงปลายปี โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวพุธสำหรับด้านการงานช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ด้านการงานยังเจริญรุ่งเรืองส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องมาจากต้นปี ระยะนี้ด้านการงานจะมั่นคงถาวรและเจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ ธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินเช่นการหมุนเงินการเป็นนายหน้าการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ การออกเงินกู้หาดอกเบี้ยจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งจะมีงานพิเศษเพิ่มขึ้นจากงานหลักทำให้ต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างแต่ก็จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม อีกทั้งจะได้งานใหม่ที่ถูกใจและจะมีการริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง บุตรบริวารและลูกน้องจะให้ความช่วยเหลือและร่วมมือด้านการงานเป็นอย่างดีศัตรูคู่แข่งด้านการงานก็จะกลับกลายมาเป็นมิตรอำนวยผลประโยชน์ด้านการงานทำให้มีโอกาสได้จับงานใหญ่อยู่เสมอๆอย่างไม่คาดคิด ระยะวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนไปถึงตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพมรณะระยะนี้ถ้าได้ทำงานหรือลงทุนร่วมกับหุ้นส่วนชาวต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีด้านการงานและด้านการค้าขายทุกชนิดมักจะมีโชคอยู่เสมอๆช่วงนี้อาจจะมีมรดกตกทอดด้านการงานจากผู้ที่มีอำนาจด้านธุรกิจการงานสูงกว่า ข้อควรระวังด้านธุรกิจการงานช่วงกลางปีนี้การบริหารงานควรระมัดระวังและพิจารณาอย่างรอบคอบ งานที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆหรือการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆควรศึกษาหาข้อมูลให้ดีตัดสินใจให้เด็ดขาดถ้ามั่นใจแล้วอย่าปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดลอยไปอย่างง่ายๆ สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีธนูช่วงกลางปี โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมช่วงนี้เป็นโอกาสเหมาะสำหรับนักลงทุนไม่ว่าจะลงทุนทำกิจการใดๆก็จะประสบผลสำเร็จเจริญรุ่งเรืองดังหวังนิสิตนักศึกษาจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากด้านการศึกษาจะมีโอกาสได้ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศพ่อค้าแม่ค้าการค้าจะเจริญรุ่งเรืองและมีกิจการเป็นของตนเองผู้ประกอบการงานอาชีพต่างๆจะประสบผลสำเร็จด้านการงานจะได้ขึ้นเงินเดือนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและหน้าที่ตำแหน่งงานสูงขึ้น ผู้ที่ตกงานกำลังหางานทำจะได้งานที่ดีทำดังหวังในช่วงนี้ครับระยะหลังวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมระยะนี้ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพวินาศแต่ดาวอังคารเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพมรณะทำให้ภพวินาศไม่อาจส่งผลด้านร้ายได้ทำให้ความวินาศและความเสียหายด้านการงานต่างๆจะสูญสิ้น อีกทั้งความบกพร่องด้านการงานต่างๆจะหมดไประยะนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำหลายรูปแบบอย่างล้นมือด้านการงานถ้าได้ทำงานในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมจะส่งผลดีเป็นอย่างมากสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีธนูช่วงปลายปี โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวพุธ ชาวลัคนาราศีธนูเป็นผู้ที่เกิดในราศีปลายธาตุไฟ ดังนั้นบุคลิกและลักษณะจึงเป็นไปตามธาตุราศีเป็นคนที่มีการวางแผนงานและอุดมการณ์อันมุ่งมั่นที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จทั้งด้านอาชีพการงานและด้านความรัก สำหรับด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีธนูช่วงกลางปีสำหรับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองถ้าคิดจะมีคู่ครองจะได้พบคนรักที่มีอายุอ่อนวัยหรือได้คนในอุปการะเป็นคู่สำหรับชาวลัคนาราศีธนูที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วท่านใดที่ยังไม่มีบุตรอาจจะได้บุตรในช่วงนี้ครับจะได้บุตรที่ดีสมเป็นกุลบุตรกุลธิดาสำหรับผู้ที่มีบุตรอยู่แล้วช่วงนี้บุตรธิดาจะประพฤติตนอยู่ในลู่ทางที่ดีและพึ่งพาอาศัยได้ไม่สร้างความผิดหวังให้อย่างแน่นอนครับ ระยะวันที่สิบมิถุนายนถึงวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนช่วงนี้ดาวแห่งคู่ครองความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับคนโสดจะโชคดีได้พบรักที่เป็นคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสเป็นรักที่ซื่อสัตย์มั่นคงถาวรถ้าคนที่ได้พบเป็นคนถิ่นฐานเดียวกันจะดีอย่างมากๆแต่งงานแล้วจะมีฐานะความเป็นอยู่มั่นคงถาวรอุดมด้วยโภคทรัพย์และอาชีพการงาน ชีวิตรักและครอบครัวจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วจะเป็นผู้ที่มีความโชคดีด้านความรักชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นมีความซื่อสัตย์และจริงใจต่อกัน ระยะวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนตลอดจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ดาวพุธดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพมรณะ ช่วงนี้ดาวแห่งคู่ครองความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีคู่ครองคนรักอาจมีเหตุให้ต้องเจ็บป่วยหรือพลัดพรากจากกันไปยังต่างถิ่นแดนไกล ช่วงวันที่เก้ากรกฎาคมดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและวันที่สิบหกกรกฎาคมดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธส่งผลให้ดาวพุธดาวแห่งคู่ครองความรักเข้มแข็งขึ้นทำให้ด้านคู่ครองความรักอยู่ในสภาวะและทิศทางที่ดีขึ้นเป็นอย่างมากสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีธนูช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับด้านคู่ครองความรักช่วงปลายปี ระหว่างเดือนกันยายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงนี้ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพที่ดีมีตำแหน่งดาวที่ดีและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลัคนาส่งผลดีให้ด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมากทำให้ชีวิตรักและครอบครัวดำเนินไปอย่างราบรื่นโดยปราศจากอุปสรรคและปัญหาใดกวนใจ สำหรับเรื่องบาดหมางข้อขัดแย้งต่างๆที่เคยมีต่อกันระยะนี้จะได้กลับคืนดีกันเหมือนเดิมครับระยะปลายปีนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สำหรับชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่ยังโสดไม่มีคู่ครองคนรัก จะได้พบรักระยะนี้แต่งงานและชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นมีความเป็นอยู่และอาชีพการงานเป็นหลักเป็นฐาน สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีธนูช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวศุกร์สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงนี้จะมีโชคลาภใหญ่ที่เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และจะมีโชคลาภใหญ่ที่เกิดจากการเดินทางไกลไปต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ ระยะหลังวันที่สิบสี่มิถุนายนไปถึงวันที่แปดกรกฎาคม ระยะนี้จะมีโชคด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่บุตรบริวารมิตรสหายคู่ครองคนรักและเพศตรงข้ามนำมาให้ ช่วงนี้อาจโชคดีได้เดินทางไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ระยะวันที่เก้ากรกฎาคมถึงวันที่สองสิงหาคม ดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเป็นคู่อสีติธาตุ ระยะนี้จะมีโชคด้านมรดกวินัยกรรมหรือมรดกตกทอดในธุรกิจด้านต่างๆระยะนี้โชคใหญ่จะมีเข้ามาอยู่ตลอดทั้งโชคเรื่องการเงินและโชคเรื่องการงานและโชคด้านชื่อเสียงเกียรติยศ ข้อควรระวังด้านโชคลาภระยะนี้ ควรระวังเรื่องเอกสารและสัญญาการร่วมหุ้นลงทุนในธุรกิจต่างๆควรพิจารณาอย่างรอบคอบอาจส่งผลเสียหายขึ้นได้ในภายหลังช่วงนี้อาจได้โชคลาภใหญ่อย่างไม่คาดฝันดังนั้นถ้ามีโอกาสในธุรกิจด้านต่างๆควรรีบตัดสินใจให้ฉับไว พลิกวิกฤตเป็นโอกาสอย่าปล่อยให้โอกาสดีๆผ่านไปได้โดยง่ายอาจจะต้องเสียดายในภายหลังหลังวันที่สองสิงหาคมดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพสุภะ ช่วงนี้จะมีโชคลาภใหญ่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะและทรัพย์สินเงินทองโชคลาภใหญ่ที่ได้มาส่วนใหญ่มักเกิดจากความรู้และความสามารถของเจ้าชะตาเองทั้งสิ้น สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูตลอดช่วงกลางปีนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะวันที่หนึ่งกันยายนถึงวันที่ยี่สิบกันยายนช่วงนี้จะมีโชคลาภใหญ่ที่มาจากด้านธุรกิจการงานจากการที่มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอย่างไม่คาดฝัน และจะมีโชคที่มาจากด้านการริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆระยะนี้โชคลาภด้านการงานจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ทั้งนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพกัมมะภพแห่งการงานและดาวศุกร์เล็งดาวราหูเป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝัน จึงส่งผลดีทำให้เกิดโชคลาภด้านการงานดังกล่าว วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนถึงวันที่สิบห้าตุลาคม ช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพลาภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรโชคลาภใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับจะเป็นโชคลาภที่มาจากด้านธุรกิจการงานและโชคลาภด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ อีกทั้งช่วงนี้ด้านโชคลาภจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดหลังวันที่สิบหกตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ระยะนี้ดาวแห่งโชคลาภยังให้คุณแก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องโชคลาภใหญ่มักจะมีโอกาสได้มาอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งโชคลาภที่มาจากด้านธุรกิจต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศก็มักจะเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูช่วงปลายปี โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ของชาวลัคนาราศีธนู ทิศประจำตัวคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ทิศแห่งการเงินคือทิศใต้ ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่าง ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบน ทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตก สำหรับการหาทิศสิริมงคล ให้ใช้ที่อยู่อาศัยในปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลตามประสงค์ดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นใช้ในการไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจต่างๆ หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่ เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปตามทิศที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีธนูครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู เลขห้าคือเลขประจำตัวตน เลขสี่คือเลขแห่งการงาน เลขเจ็ดคือเลขแห่งการเงิน เลขหกคือเลขแห่งโชคลาภ สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตา ให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบ ปักธูปบูชาพระกี่ดอก ใช้กับเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลขสี่เลขแห่งการงาน ปักธูปสิบเจ็ดดอก บูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาท เลขเจ็ดเลขแห่งการเงิน ปักธูปสิบดอก บูชาพระพุทธรูปปางนาคปรก เลขหกคือเลขแห่งโชคลาภ ปักธูปยี่สิบเอ็ดดอก บูชาพระพุทธรูปปางรำพึง จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์ จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญไปตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ